ค่ะ
แต่นี้บางคนทหารในที่เขาเอามาเนี่ย
อืม
จะเห็นไหมว่า ยุคนั้นไม่เคยมีตำรวจไม่เคยร่วมมือด้วย
ค่ะ
เพราะตำรวจเขารู้ว่าคมช.หรือพวกยึดอำนาจเนี่ยผิดกฎหมายเป็นกบฏเขาไม่ทำ
ครับ
ใช่
อืม
พอไม่ทำนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพไม่รู้จะทำไงก็ต้องไปสั่งทหารมา
ค่ะอาจารย์ อืม อ๋อ
เพราะทหารเนี่ยร่วมกันยึดอำนาจมาแต่ต้นเขาพร้อมร่วมมือแต่ต้น
อย่างนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลชุดนี้ก็รู้แก่อำนาจสิเนี่ยไปเรียกทหารมาเข้ามา
มัน ไม่ใช่รู้กับอำนาจไม่มีอำนาจเลยแหละ
ไม่มีอำนาจ
อ่า
คุณ
เป็นแค่หุ่น
อืม
ก็บอกแล้วไงคุณได้
เชิด
แต่เราก็ยอมรับเนาะ
อำนาจ คุณได้อำนาจมาจากไอ้รัฐธรรมนูญปลอม
ค่ะแต่ประชาชนในประเทศนี้ก็ยังหลายคนก็ยังยอมรับว่าอภิสิทธิ์ใช้อำนาจนั้นถูกต้องแล้ว
ครับ อืม
ถูก
คือ
อืม
ต้องของใครอ่ะ
ให้ปราบประชาชนได้
ต้องให้เขาตอบว่าถูกต้องของคมช.หรือถูกต้องของประชาชน
ค่ะ
ต้องถามต่อ
ค่ะอาจารย์
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางอื่นนะครับนอกจากเนี่ยทำประชามติแล้วทุกอย่างจบ
อืม ค่ะ อืม
อืมฮึ
อืม
แล้วพิสูจน์ได้ง่ายๆเลยแล้วไม่ต้องมาเถียงกันอีก
ค่ะ อืมค่ะก็คือทางออกของเรานะคะช่วงนี้ก็คือว่าที่มันวุ่นวายกันอยู่ตอนนี้
ถามความเห็นของมหาประชาชนว่าจะใช้รัฐธรรมนูญปลอมหรือใช้รัฐธรรมนูญแท้
เรา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แท้
ถึงแม้ว่าเราจะมีเลือกตั้งหรือถึงแม้ว่าเราจะมีรัฐบาล
ครับ ครับ
แต่มันก็ยังทำงานไม่ได้เพราะว่าตราบใดที่มันยังเป็นปัญหาเกี่ยวกับ
ไม่ได้ ของปลอม
ของปลอมคือกฎหมายอันนี้
อืม
ครับ
แต่ถ้าเราจะให้มันเกิดทางออกที่ดีหรือสันติสุขหรือเราอยู่กันได้อย่างมีความสุขนี้ก็คือต้อง
ทางเดียวเลย ทำประชามติให้เลือกเอารัฐธรรมนูญ
ทำประชามติเพื่อ
ครับ
ผมถามจริงๆครับรัฐ
จะ ทำ ค่ะ
กับเค
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนต่างชาติเป็นเวียดนามอังกฤษอเมริกาอะไรก็ตาม
ค่ะ
รู้ว่ารัฐบาลในไหนก็ตามใช้กฎของโจรอยู่ใช้รัฐธรรมนูญปลอมอยู่
ค่ะ
บริหารประเทศเนี่ย
ค่ะ
คุณจะเข้ามาทำนิติกรรมมาทำสัญญาคุณจะเข้ามาทำอะไรด้วยไหม
อืม
ไม่มา
ไม่อยากมา
นี่ไงทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาไม่สามารถบริหารประเทศได้เลยเพราะต่างชาติทั่วโลกเขาไม่โง่
อืม ค่ะ
เขารู้ว่าคุณมาจากไหนและคุณใช้รัฐธรรมนูญปลอมใช้รัฐธรรมนูญโจรอยู่
ค่ะ
มัน
เห็นไหมครับ
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์คุณอย่าเข้ามาอีกเลยถ้าคุณเข้ามาแล้วก็คุณก็ใช้เนี่ย
อืม
อย่างน้อยผมคนหนึ่ง
แต่แต่เขาก็อยากเข้ามานะคะอาจารย์
ก็อยากเลย
อืม
พอเข้ามาแล้วมันอนุมัติโอ้โหในครั้งสุดท้ายเนี่ยอนุมัติ
อืม
งบไปหลาย
อืม
งบไปกี่แสนล้านนั่นน่ะ
อืมแต่เออใช่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ตอนที่คนเสื้อแดงออกมานั่งเรียกร้องให้ยุบสภานะคะให้ลาออกแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงไม่ไปแล้วก็เลยนึกมานั่งนึกคิดเอ๊ะหรือว่าเขายังห่วงเงินที่กู้ยังไม่มาไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> หรืออะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในสภานะเราก็ไม่รู้ว่างบอะไรกฎหมายอะไรออักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ม นแปลเป็นอื่นไม่ได้
อ๋อค่ะ
อืม
แปลเป็นอื่นไม่ได้
อืมค่ะอาจารย์
ครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาช่วงหน้ามาคุยกับอาจารย์มณิจิตจันทร์กันต่อนะครับ
เรื่องทำมาค้าขายจะรุ่งหรือไม่บอกยากนะคะดูอย่างคุณปุ๊กสิคะ จบจากเมืองนอก แต่กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวจะรวยใช่
เรื่องค้าขายนะคะ ต้องเก่งปุ๊กก็ได้คุณปูนี่แหละค่ะ เป็นที่ปรึกษาเรื่องดวงให้ปุ๊ก
อยากรู้ดวงชะตาโทรหาปูสิคะ
โทร 1900111473
โหลูกค้าเยอะเนอะ
ก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ปูนี่แหละค่ะ
ดวงหนูถูกโฉลกค้าขายร่ำรวย
แล้วเรื่องความรักของหนูล่ะคะ
กำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แหละ ทุกคำถามปูมีคำตอบให้คุณเสมอ
โทร 1900111473
มาดามสเต็กเฮาส์ร้านอาหารสไตล์บ้านล็อกโฮมท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น อิ่มอร่อยกับอีกสารพัดเมนู และลาวามาดามของหวานขึ้นชื่อ ที่คุณไม่ควรพลาด
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมคนถึงโทรมาดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์เรามาฟังเหตุผลกันเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่โทรฟังก็ช่วยวางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ
ต้องโทรฟังทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ไม่ลองโทรไม่รู้นะคะ
แล้วคุณล่ะ โทรหรือยัง
โทร 1900111067
พอทง
คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าพระกรุ พระเก่า พระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่อง และทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางช่อง MV Star Channel และบางกอกทูเดย์
ใครเอาไปใช้นี่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองดีดีดีรวยรวยรวย
ตรวจเช็คดวงชะตาปี 2554 กับหมอดูชั้นนำระดับประเทศทั่วฟ้าเมืองไทย อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ คุณปูโลกเบี้ยว อาจารย์กฤษคอนเฟิร์มหมอหยอง และอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา ฟังคำทำนายแบบละเอียดชัดเจนทั้งการงานการเงินความรัก
โทร 1900111067
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการมองไทยมองเทศนะครับ วันนี้เรายังพูดคุยในประเด็นเรื่องของความเป็นสากลของกฎหมายและสถาบันนิติบัญญัตินะครับ แขกรับเชิญของเราเป็นอาจารย์มานิตจิตจันกลับนะครับผมเป็นอธิบดีศาลอาญากรุงอดีตอธิบดีศาลอาญากรุงเทพใต้ และอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกานะครับ เราจะมาพูดคุยกันต่อ แต่ก่อนอื่นเรามีสินค้าประจำรายการนะครับ เป็น Slim Herbal Capsule และหนังสือทางออกประเทศไทยต้องปฏิวัติประชาธิปไตยนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณชัชลักษณ์นนท์สามารถแนะนำสินค้าประจำรายการครับ
สินค้าที่สนับสนุนรายการนี้นะคะ ก็คือสมุนไพร ลดไขมันหน้าท้องสูตรดรวิบูลย์นะคะค่ะทั้ง ท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษนะคะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะคือสมุนไพร นี้เป็นสมุนไพรไทยล้วนๆค่ะที่ใช้รักษาเกี่ยวกับโรคไขมันนะคะท่านที่อยากจะมีหุ่นสวยหุ่นเพรียวค่ะใช้ต่อเนื่องกัน7วันเห็นผลนะคะว่าลดได้จริงๆนะคะแล้วก็ไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านที่สนใจก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0837051234 แล้วก็เบอร์ 0837061234 นะคะแล้วก็ มีงานเขียนอีกเล่มหนึ่งนะคะของท่านดร.วิบูลย์เพิ่งจะออกนะคะเพิ่งจะแถลงข่าวไปเมื่อวันที่
18
18 ของอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็คือเป็นงานเขียนที่ท่านดร.วิบูลย์ได้เรียบเรียงแล้วก็ได้
ครับ
เพิ่มเติมเข้ามาบ้าง จากบทความทาง หนังสือพิมพ์ไทยเรดนิวนะคะที่ ช่วงนั้นก็ได้ทำการพิมพ์อยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะก็ยุติชั่วคราวแต่ว่าดร.วิบูลย์ก็ได้ทำงานเขียนนี้ออกมาเป็นหนังสือเชิงวิชาการ ก็ไม่อ่านยากหรอกค่ะอ่านเข้าใจง่ายแต่ว่าอ่านแล้วก็จะวางไม่ลงเพราะว่า มีข้อความที่ ชาวบ้านอย่างเราอ่านแล้วก็เข้าใจได้ค่ะนี่คืองานเขียนของท่านดร.วิบูลย์นะคะสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปแล้วก็ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น 5 ออฟฟิศไทยเรียนนิวก็มีนะคะค่ะก็ ต่อไปก็เข้าสู่ประเด็นของเราต่อนะคะอาจารย์เพราะว่า วันนี้รู้สึกว่า สถาบันนิติบัญญัติของบ้านเราเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
มันรู้สึกว่า เราจะเห็นว่า ประชาชนจะพูดว่าสองมาตรฐานเยอะมากเลย
มันเมื่อกี้ <coughs> อาจารย์อธิบายแล้วมันไม่ใช่นิติบัญญัตินิติแปลว่าอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปลว่ากฎหมาย
กฎหมาย
ค่ะ
บัญญัติแปลว่าเขียน
อืม
บัญญัติกฎหมายที่ไม่ใช่
อืม
อืม
นี่ไอ้สถาบันที่ผ่านมามันบัญญัติกฎหมายปลอม
อืม หมายถึงที่มาของการบัญญัตินี่มันไม่ใช่
ใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้วมันต้องมาจากไหนคะอาจารย์
ก็ต้องมาจากรัฐสภา
กลับไป
อืม
กลับไปที่รัฐสภา
ก็รัฐสภาเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ครับ
ไอ้สภานิติบัญญัติอันนี้มันก็คือสภานิติบัญญัติแต่ว่ามันบอกให้เรียกว่ารัฐสภา
ค่ะ อืม
อืม
ทีนี้มันไม่รู้จะทำไงก็ในสมมติว่า
ค่ะ
เรายังโจรยังอยู่รอบบ้านยังมีปืนอยู่ข้างล่างที่บันไดก็มีลอกรั้วก็มีเนี่ยเราจะทำอะไร
ค่ะ
เนี่ยเวลานี้สภาพมันเป็นอย่างนั้น
คือดิ้นไม่ได้แล้ว
ฮะ
ต้องนิ่งไว้ก่อน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเนี่ยท่านยิ่งลักษณ์
อ๋อ
ถ้าท่าน มีวาสนามีโอกาสได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ
รีบทำประชามติแล้วเอารัฐธรรมนูญของประชาชนมาใช้เลย
ค่ะ
แล้วทุกอย่างจะแก้ปัญหาได้หมด
ค่ะ
แต่ว่าก็ที่ท่านบอกว่าเราจะมาแก้ไขไม่ใช่มาแก้แค้นน่ะ
อืม
อาจารย์ก็เห็นด้วย
ค่ะปองดอง
ครับ เนี่ยก็มีคนพยายามจะมาถามว่าจะมาออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้พันตำรวจโททักษิณใช่ไหม
อืม
จ้องถามกันอยู่เงี้ย
ค่ะ
อาจารย์ก็ต้องถามกลับไปว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรถูกศาลที่ใครตั้งตัดสิน
ค่ะ
ครับอืม
ศาลที่ตัดสินนั้นใช้กฎโจรหรือกฎหมาย
ค่ะ อืม ก็เป็น
การนิรโทษกรรม
ค่ะ
แปลว่า คดีนั้นน่ะจะต้อง ศาลในระบอบประชาธิปไตยศาลใช้กฎหมายของประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินคดีจนในคดีสุดคดีถึงที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นนักโทษเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องขัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหมายแดงแจ้งโทษถูกจำคุกแล้วคดีถึงที่สุดแล้ว
ครับ
อันนี้ จึงจะมาขอ ให้มีการพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะอ๋อถึงจะทำได้
การพระราชทานอภัยโทษจะต้องยกโทษให้คนที่ถูกศาล ที่ประชาชนตั้งที่รัฐที่กฎหมายของประชาชนตั้ง
ค่ะ
แล้วก็ใช้กฎหมายศาลใช้กฎหมายของประชาชนตัดสิน
ครับ
อืม
ถ้าอย่างนี้เสนอขึ้นไปบอกว่า ให้นิรโทษกรรมให้พันตำรวจโททักษิณ
ค่ะ
แล้วถามว่า ทักษิณก็ผิดอะไร
อืม
ผิดกฎหมายของใคร
ค่ะ
ใครเป็นคนเขียนกฎหมาย
อืม
แล้วศาลนั้นใครตั้ง
อืม
ค่ะ
มันไม่เข้าหลักเกณฑ์ของการนิรโทษกรรม
ค่ะ
แค่เนี้ยแค่ออกมาบอกว่า ให้ทำประชามติไม่ใช้รัฐธรรมนูญปลอม
ค่ะ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังวันที่ 19 กันยายน 2549 ซึ่งมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปลอม
ค่ะ
คนที่ถูกลงโทษในวันนั้นมันพ้นผิดหมด
อืม
เราจะต้อง มาเป็นรัฐบาลหรือจะมาเข้ามาเพื่อช่วยพันตำรวจโททักษิณเลยไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่
เราเข้ามาทำอัตโนมัติเข้ามาทำความถูกต้องให้กับบ้านเมืองแต่
มันจะเป็นโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าพันตำรวจโททักษิณเข้ามาแล้วมีกฎหมายมีศาลที่ใช้กฎหมายของประชาชน
ค่ะ
มีผู้พิพากษาใช้กฎหมายของประชาชนมีตำรวจทหารที่ใช้กฎหมายของประชาชนที่มาจากรัฐสภาเข้ามาสิ
ค่ะ อืม
แล้วฟังได้ว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอาจารย์จะไม่ออกมาปกป้องหรือจะไม่ออกมาสักคำเดียว
อืมครับ
ค่ะ
เห็นประเด็นยังครับไม่ต้องครับ
เข้าใจ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
อืม
คือการนิรโทษกรรมนี่คนที่พูดอาจจะพูดไปเพราะว่าไม่รู้
เนี่ย
อาจจะไม่รู้จริงว่าทำไมต้องนิรโทษกรรมเพราะว่าอย่างคุณทักษิณเองเนี่ย เขาก็ไม่เขาไม่ได้ผิดอะไรแต่มีคนพยายามจะบอกว่า
ไม่ได้ผิดอะไรเลย เขาเป็นโจรที่
ถ้าไม่ผิดแล้วหนีทำไม
เขาเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
ครับ
ที่ถูกโจรหาว่าเป็นโจร
อื
อืม
ม
แล้วก็ยังมีกระบวนการศาลที่โจรตั้งเอากฎหมายที่โจรเขียนมาตัดสินเขา
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
<laughs> ชัดเจนไหมอย่างนี้
ชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนครับอืม
ค่ะก็คือกฎหมายที่มาจากประชาชน เท่านั้น
ใช่
ที่จะสามารถที่จะตัดสินให้ถึงที่สิ้นสุดได้
ครับ
แล้วก็ค่อยมาว่านิรโทษกรรมหรือขออภัยโทษต่อไปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอืม
อืมนี่ต้องเข้าใจร่วมกันนะคะว่า
เนี่ยไม่ทราบว่า
ถ้าเราไม่อยากเห็นบ้านเมืองเราวุ่นวายนะเราต้องยอมรับนะว่ากฎหมายที่มาจากประชาชนทำยังไงถึงจะมาจากประชาชนได้ต้องมาช่วยกันคิดนะคะ
ครับ ใช่
อืม
วันนี้เราก็ต้องเรียกพันธมิตรด้วยว่า มาคุยกันมาช่วยกัน
มาสิ
มาช่วยกัน
มาช่วยกันทำให้กฎหมายเป็นของเราจริงๆอย่างพันธมิตรไม่ส่งคนลงพรรคการเมืองไม่ส่งนักการเมืองของตัวเองลงแข่งขันนี่ก็ไม่ผิดแต่ว่า
อ่า อ่า ครับ ไม่ผิด
เราก็ยังไม่มีที่คำตอบอ่ะไม่มีคำตอบให้เราอ่ะ
คือถามไม่ ก็ต้องถามว่า คนนิยมระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
แต่พันธมิตรเขาบอกว่าเขา 70 30
คุณไม่ เห็นความสำคัญของ
ค่ะ
ปวงชนชาวไทยทุกคน ที่เขาเกิดมาทางเดียวกับคุณเหรอ
ค่ะ
อืม
คุณออกมาจากหัวปลีป่ะ
ค่ะ ค่ะอืม แสดงว่าเรากำลังสับสนเนาะ
อ่า
สับสนว่าประชาธิปไตยคืออะไร
คืออะไรสังคมไทยยังกำลังสับสนอยู่
คือสังคมไทยมันถึงได้วุ่นวายแล้วอีกอย่างหนึ่งกฎหมายที่เราเขียนใช้กันเนี่ยมันก็เหมือนกับมีคนพยายามบิดเบือนหรือซ่อนเงื่อนหรือ
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อสิ่งผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่า
เนี่ยอย่างพรรคประชาธิปัตย์พยายามเรียกว่าเป็นนักโทษเป็นโจรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ความจริงเขาเป็นโจรเพราะโจรหาว่าเขาเป็นโจร
อื
ครับอืม
ม <laughs> ค่ะก็ อย่างวันนี้นะคะอาจารย์เท่าที่เราเห็นปัญหาของบ้านเมืองก็คือพรรคการเมืองเองเนี่ย
ครับ
รักพูดตรงๆนะคะรักไม่ได้ว่านะ
ครับ ครับ
พรรคการเมืองบางพรรคยังไม่รู้เลยนะคะว่าการเมืองคืออะไรประชาธิปไตยคืออะไรยังไม่รู้เลยนะคะแล้วส่งคนมานะคะไม่รู้ส่งใครมา
ใช่ ใช่ถูกต้อง ครับ ครับ
พอมาทำงานเนี่ยก็เกิด การสับสนไม่รู้
ใช่เลยครับ
พอไม่รู้เข้าไปอยู่ในสภาก็ออกกฎหมายที่แบบผิดๆมาแล้วอย่างนี้อาจารย์คิดว่าอนาคตข้างหน้าเราจะมีวิธี
ครับ ใช่
ให้ความรู้กับประชาชนที่จะเลือกตัวแทน
นี่ไง
ค่ะ
เนี่ยใครเชิญไปฟรีก็ฟรีก็ไปทุกแห่ง
เออ
ครับ
เสียสละ
ไปปราศัยทุกแห่งมาเพราะต้องการ
ค่ะ
เอาความรู้ที่เรามีแล้วรู้จริง
ครับ
ค่ะ
ปราศัยออกไปแล้วเคยมีใครเถียงได้ไหม
อืม อืม
ใช่
เมื่อเวลาขึ้นไปว่าความที่ศาล
ค่ะ
ครับ
พยานก็ไม่เถียงไม่ได้
อืม
นี่ก็ต้องพยายามไปอย่างเงี้ย ไปมันกว่าจะหมดแรงไปไม่ไหว
แต่ก็มีคนปรามาสนะว่า ทนายของฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยไม่เก่ง
ครับ ครับ
<laughs> แต่ทนายของฝ่ายเสื้อเหลืองนี่เก่ง
อ่า
อะไรทำอะไรก็ชนะหมดอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วอย่างนี้จะให้ประชาชนคิดยังไง
ก็นี่อาจารย์ เมื่อก่อนนี้อาจารย์ยังไม่ได้เข้าไปนะ
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องบอกต้องไปทำเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วเข้าไปทำแล้ว
อืม
ศาลเอง ก็จนนะเพราะอาจารย์ถามบอกว่า
ครับผม
ศาลครับการยึดอำนาจการปกครองประเทศโดยชอบโดยกฎหมายมีไหมครับ
อืม
แล้วคำพิพากษาฎีกาที่อ้างนั่นน่ะ
ค่ะ
มันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา3ไหมครับ
อืม
อืม
อัตราสาม
ถ้าขัดแล้ว ศาลเนี่ยนี่กำลังบอกแล้วบอกท่านด้วยนะบอกเนี่ยผมอาจารย์มานิตกำลังจะไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้พิพากษาศาลฎีกาและศาลอื่น
ค่ะ
ที่อ้างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตัดสินคดี
ครับ
อืมค่ะ
เออ
อืม ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะ
เอา
อย่างศาล รัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกศาลคะอาจารย์
ศาลรัฐธรรมนูญที่แท้จริงนั้นมีมาตามรัฐธรรมนูญ 2540 แต่ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้มาตามรัฐธรรมนูญ 2550 ซึ่งเป็นเอกสารปลอม
50
อืม
ครับ
เป็นรัฐธรรมนูญปลอม
อืม
อืม
เดิมนะเขามี
อืม
13 นี่มันมี5 คน
ลักมองเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีตุลาการใช่ไหมคะมีคณะตุลาการพิพากษา
ครับ นั่นแหละ
แต่ครั้นี้อยู่วันหนึ่ง
ถามเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอาจารย์จะถามบอกเดี๋ยววันนี้ท่านออกนั่งพิจารณาท่านใช้รัฐธรรมนูญฉบับไหนครับ
ค่ะ
อืม
ท่านใช้รัฐธรรมนูญฉบับไหนครับ
เขาจะไม่จนเหรอคะ
อ้าว
<laughs> ค่ะแบบคือจริงๆแล้วรักว่าศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วพอบอกว่าถ้าใช้รัฐธรรมนูญ50ใช่ไหมครับแล้วปลอมหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเอกสารปลอมไหมครับถ้าเป็นแล้วท่านผิดฐานใช้เอกสาร
ครับ
อืม
ราชการปลอมไหมครับ
อืมค่ะแต่อาจารย์ถามยังคะ
ยังไม่ได้ขึ้นไปว่าความทักที
อืม
เดี๋ยววันหลังไปต้องเอา
ต้องฝากอาจารย์นะคะแล้วต้องฝากอาจารย์นะถามศาลให้หน่อยว่า
คือครับ เนี่ยไม่แต่ศาลนี่แหละ
ค่ะถามศาลนี้ให้หน่อยว่า
ศาลอาญานี่แหละ
อืมค่ะว่า
ไป เดี๋ยวต้องเขียนหนังสือไปว่าขอความกรุณาอย่าเอากฎโจรมาตัดสินคดีของพวกผม
อืม ค่ะ
ครับ
บางทีแล้วก็มองอย่างนี้นะคะอาจารย์ว่ามองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญกับศาลฎีกาอะไรนะ
แผนกคดีอาญา
แผนกอาญา
คดีอาญา
นักการเมืองใช่ไหมคะ
ทางรัฐทางการเมือง
ครับผม
ทางการเมืองถ้ากำลังมองเป็นว่าเอ๊ะ ทำไมเขาตัดสินออกมาเหมือนประมาณว่า มันไม่ได้มีกระบวนการยุติธรรมเข้าไปเกี่ยวข้องเลยคือแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ
มีเขาเรียกกระบวนการยุติความเป็นธรรม
โอ้
อืม
เพราะอะไร
เพราะมันไม่มีฎีกาไม่มีดูอุทธรณ์ไม่มีอะไรเลยอ่ะอ้ยู่ๆก็ตัดสินไปเลย
ไม่ใช่ ไอ ก็มันใช้รัฐธรรมนูญใครล่ะ
อ้าว อ๋อโจร
โจรเขียนกฎโจรไว้ให้โจรใช้
ค่ะอาจารย์
ใครเอากฎโจรไปใช้คือโจร
ค่ะ อื
ครับ
เราถามว่าศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญใช้กฎของใคร
ม อืมของโจร
อ๋อ
แล้วอย่างนี้เรียกว่าเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมของไทยได้ไหมคะ
จะต้องมาถามทำไม
อ้าว
อืม
<laughs> เพราะหนูก็ไม่รู้หนูก็อยากจะรู้ว่ามันเหมือนกับว่าอ้างตัดสินอ้างตัดสินแล้วก็ไม่ได้
แล้วมันเป็นธรรมไหมล่ะ
คือจริงๆแล้วไม่ได้
ก็เอาสิเนี่ยคนที่เป็นศาลฎีกาคนที่เป็นศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเนี่ยเอาไปฟ้องอาจารย์มนิตสิ
อืม
ว่าคุณเอากฎโจรมาใช้จะได้พิสูจน์กัน
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
อืม
กล้าฟ้องไหมล่ะ
คงไม่กล้า
โอ้โห
เพราะมันไม่มีกฎหมาย
โอ้โห
<laughs> ให้ฟ้องใช่ไหมคะอาจารย์
มีครับ
ค่ะ
จะฟ้องไปจะพิสูจน์เลยคุณเอากฎโจรมาใช้คุณเป็นโจร
อ๋อ ค่ะ
ครับอืม
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะอาจารย์เราก็ได้เห็นแล้วว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นเพราะว่าการ สถาบันที่ บัญญัติตราเขียน
ครับ
ครับ
กฎหมายของบ้านเรา
ทั้งสามเลย
มันไม่ถูกต้อง
ทั้งสามเลย
มันปลอม
ครับ
ครับอืม
โอ้โห อย่างนี้ทางออกก็คือ
มีทางเดียวเลย
ประชามติ
ใช่
ครับ
โอ้อาจารย์อยากให้พรรคการเมืองพรรคไหนเสนอนโยบายอย่างนี้นะแล้วติดตาให้เลยนะ
ไม่มีทางอื่น เนี่ยพยายามจะพูดในพรรค
ค่ะ
แต่ไม่มีใครฟัง
อืม
ตะโกนตะโกนค่ะอาจารย์
ในพรรคเนี่ย เข้าไปอยู่แล้วอึดอัดใจมา2
ตะโกนดัง
ปีในสภา
ครับอืม
ๆค่ะ
พยายามเสนอเรื่องนี้
พูดได้เลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราจะฟ้องประชาชน
ใช่ไหม ครับ
ทางสื่อเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่าพรรคการเมืองเนี่ย จะมีความสามารถสร้างประชาธิปไตยร่วมกับประชาชนได้ไหม
อธิปไตยของประชา
ใช่จะเอาอำนาจอธิปไตยคืนมาให้ประชาชนได้ไหมโดยการที่คืนอำนาจมาให้เรา
ใช่ครับอืม
จะคืนไหม
ครับ
ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย
นะคะ ค่ะ
ถ้าท่านได้ พรรคเพื่อไทยถ้าได้เป็นเสียงข้างมากในสภาได้เป็นรัฐบาลแล้วท่านจะเอากฎของโจรใช้หรือจะเอากฎของประชาชนใช้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะใช่ถูกต้อง
ให้เป็นนโยบายของท่าน
ใช่
ประกาศไปเลย
แต่ถ้าคุณชูวิทย์เขาประกาศล่ะคะ ถ้าคุณชูวิทย์ประกาศบอกว่าถ้าผม
ถ้าเขาประกาศอย่างนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ประกาศผมก็ไม่เลือกพรรคเพื่อไทย
อ่ารักก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าเมื่อคืนรักได้คุยกับลูกชาย
อืม
ครับ
เขากำลังจะได้ใช้สิทธิ์ครั้งนี้นะคะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเขาโดนใจ เขาบอกว่าชูวิทย์นี่ชัดเจนมากเลยทางการเมือง
ครับ
ครับ
ประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านเลยเขาบอกอย่างนี้เออรักบอกว่าเหตุผลอะไรล่ะเขาบอกเหตุผลที่เขาชัดเจนเขาไม่แอบ
อืม
อยู่ข้างหลัง
ไม่มีนัยยะแอบแฝง
อืม
ไม่มีนัยยะอะไรเลยเขาบอกว่าเป็นคนที่กล้าพูดว่า
อืม
อืม
ผมจะเป็นฝ่ายค้าน
อืม
อืม
นี่ไงเห็นไหม
อืม
วันนี้พรรคการเมืองต้องกล้าประกาศ
เนี่ย
ต้องกล้า
นะคะอาจารย์
ถ้าหากว่านี่ทั้งที่เป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยอยู่อะไรอยู่ไอ้
ประกาศ อืม
โอ้เพื่อไทย
พรรค เพื่อไทยอยู่
เพื่อไทยอยู่ครับ
อืมค่ะ
ก็จะต้องถ้ายังไม่ใช้ก็จะต้องออกมารณรงค์
อืม อืมดีค่ะดีค่ะรักตามนะคะ
อืม อืม ครับ
รักตามนะคะถ้าตรงนี้ค่ะ
ออกมารณรงค์ บอกท่านจะ
ค่ะ
เอารัฐธรรมนูญปลอมรัฐธรรมนูญโจรใช้ต่อไปหรือจะเลิก
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องเลยค่ะ
ถ้าจะใช้ต่อไปผมจะได้ลาออกจากพรรค
อ๋อ
<laughs> เราจะได้ไปรณรงค์หาพวกมา
ครับอืม
ทำตรงนี้
แล้วก็ไปบอกกับคนเสื้อแดง
ด้วยตัวเรา ค่ะ
บอกออกไปสักทีอย่ามาใช้กฎโจรกับพวกผม
ค่ะ
เนี่ยอยากให้ได้ยินไปถึง
แต่คิดว่าถ้าเขาเป็นพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันที่ประชาชนเป็นเจ้าของนะคะ
อืม
ครับ
มีส่วนร่วม
อย่างนี้
มีส่วนร่วมด้วยเขาคงทำค่ะ
อาจารย์ จับหางเสียงคุณยิ่งรักษณ์
ค่ะ
ก็บอกว่าพอถามจะให้ไปดีเบตจะให้อะไรก็ตามเนี่ย
อืม
คุณยิ่งรักษณ์ก็บอกวันนั้นบอกว่า
ค่ะ
ก็ต้องย้อนหลังไปวันที่19กันยายนเกิดอะไรขึ้น
อื
ครับ
เนี่ย
มอืมอืม
แสดงว่าท่าน เริ่มเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจประชาชนแล้วว่าอยาก
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสอนลูกศิษย์ทุกคนที่ไปว่าความที่เป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาบอกเฮ้ย
ค่ะ
เรื่องนี้คุณจะให้การอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตามกระบวนคิดของคุณเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องย้อนหลังกลับไปตั้งหลักที่วันที่19กันยายนให้ได้
ครับ
อืม
ว่าวันนั้นใครเป็นโจรใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นเจ้าทรัพย์
ค่ะ
ครับอืม อืม
ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนั้น
ค่ะ
จำเลยทุกคนในคดีนั้นเบิกความต้องเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนผมเป็นผู้แทนราษฎรผมเป็นนักการเมืองผมรู้ดีว่าการยึดอำนาจการปกครองประเทศโดยมิชอบโดยกฎหมายนั้นเป็นกบฏ
ค่ะ
อืม
เมื่อเป็นกบฏเท่ากับแย่งอำนาจเอาที่อำนาจธิปไตยไปจากผมผมเป็นผู้เสียหาย
ครับ
ผมจึงพากันออกมาใช้สิทธิ์ไล่โจรแต่ว่าก็ไม่ได้ไล่ด้วยอาวุธความจริงเอาอาวุธออกมาไล่ก็ได้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะมึงเป็นโจร
อืม
แต่ถ้าเราไปชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่ชอบโดยกฎหมาย
ค่ะ
เราเอาอาวุธไปไม่ได้
ไม่ได้
ก็เราถ้าเราไปไล่โจรเราไม่เอาอาวุธไปมันก็ยิงอย่างที่ผ่านมาไง
อืม
ค่ะอาจารย์
เห็นไหม
ครับแล้ว
อืม
ปัจจุบันนี้การเมืองไทยเนี่ยจะปฏิรูปได้หรือไม่ครับหรือว่าต้อง
อืม
มันไม่ต้องปฏิรูปว่าการเมืองคืออะไร
ปฏิวัติ ครับอืมอันนี้ให้อาจารย์แนะนำเนี่ย
การเมืองเนี่ยมันเป็นคำศัพท์การแปลว่ากิจการงานเมืองก็